หนึ่งสองสาม อ่าเริ่มแล้วค่ะ
อันนี้ยาว
ปิ่นค่ะเรื่องนี้เรื่องร้ายเดียงสา
ค่ะ
อ่าปิ่น เล่าถึงตัวละครนิดนึง
ก็ปิ่นรับบทเป็นหนูจ๋านะคะ ทุกคนก็เป็นตัวละครที่แบบว่าจะมีความ แก่นๆแสบเศร้าอย่าบังแสงสิ
อย่าบังแสงสิ
อันนี้คือตัวละครหนูจ๋าทุกคน อันนี้คือหนูจ๋าไม่ใช่ปิ่นนะคะ ก็จะมีความเนี้ยแหละ มีความแก่นๆแบบแสบๆซนๆชอบแกล้งคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่แบบขี้น้อยใจ ขี้งอน แล้วก็อยากเอาชนะให้ได้ แต่ว่ามันก็จริงๆไม่ได้เป็นคนแบบก้าวร้าวหรือขี้โมโหหรือหงุดหงิดรุนแรงนะ แต่ว่ามันก็จะมีปมที่แบบเข้ามาในใจเราแบบ ทำไมพูดไปแล้วทุกคนไม่ฟังไม่เชื่อเราอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเหมือนระเบิดอารมณ์ออกไปกลายเป็นเด็กก้าวร้าวเป็นเด็กหัวรุนแรงอะไรแบบนี้เฉยๆจริงๆเป็นเด็กน่ารักนะคะทุกคน
อืมมีแฟนๆบอกไหมว่าอันเนี้ยเนี่ยไม่เอาเวอร์ชันที่แบบก้าวร้าวนะเอาแต่ใจเอาแต่แบบซนๆอย่างเงี้ยมีคนบอกไหมว่าเฮ้ยนี่มันปิ่นนี่อย่างเงี้ย
ก็มีคนบอกเหมือนกันว่า เอ้ย น้องปิ่นแบบว่านี่เล่นเป็นตัวเองหรือเปล่าแบบเออดูซนๆแบบมันดูแบบสมวัยอะไรแบบเนี้ย หนูก็คิดว่า เออหนูก็ดูเป็นคนซนดูเป็นคนแก่นดีนะ ตอนที่แบบดูในเรื่องก็ดูแบบ เออ ก็ดูน่ารักอ่ะ
อ่างั้นแสดงว่าตอนที่ไม่ใช่ part ดราม่าคือเล่นง่ายเลย
ใช่ค่ะอุ๊ยแต่ว่าจริงๆ
อินเลย
ถ้าเป็น part ดราม่าก็ เล่นง่ายกว่าความแบบแก่นๆซนๆนะ เหมือนบางทีเราจะต้อง คือเขาเรียกว่ามันต้องเพิ่มความน่ารักไปมากกว่านี้ที่ไม่ใช่แค่แบบการที่เราเป็นตัวตนแล้วเราเป็นแค่คนแก่นหรือเป็นคนแสบแต่มันต้องแบบโชว์ให้แบบทุกคนเห็นว่าเอ้ยจริงๆหนูจ๋าก็มีมุมที่น่ารักอยู่เหมือนกันอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
ใช่
เห็นแล้วชื่อเอ้ยชื่อละครก่อนหน้านี้ก็ชื่อหนูยิ้ม
หนูยิ้มหนูจ๋า
อันนี้ หนูจ๋าเออมีอะไรกับชื่อหนูหนู
หนูจ๋า
ไปอะไรกันหนูหนู
แต่ว่าคนละ character กันนะคะหนูยิ้มหนูจ๋าอาจจะดูแบบร้ายเหมือนกันแต่ว่าร้ายคนละแบบ
คนละ character เลย
คือแบบว่าไม่ใช่
อืม
character นั้นแล้ว
อืม
อันนั้นเป็นภาพจำได้แต่ว่ามาเป็นภาพจำตัวใหม่ดีกว่าค่ะ ตัวละครใหม่หนูจ๋าค่ะ
อืมแฟนๆว่าไงส่วนใหญ่แบบเราจะได้แบบ part นางเอกมีความร้ายๆเออ
อืม
แฟนๆจริงๆทุกคนก็แค่ถามว่า ร้ายอีกแล้วเหรอ
เออ
เป็นเป็นทั้งหนูยิ้มหนูจ๋าแล้วก็แบบว่า character คือเหมือนกันเลย แค่แบบว่าความแรงแบบไม่เท่ากัน คนก็จะถามว่าแบบ
อืม
เบื่อไหมแบบโอ๊ยต้องเล่นเหมือน
อืม
character เดิมหนูก็จะบอกว่าแบบไม่เบื่อเลยค่ะ สนุกมากเล่นแบบนี้
อืม
<laughs> เหมือนแบบว่าได้ปลดปลดปล่อยอารมณ์ตัวเองอืม
อืมอืมอืม
เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บอะไรมาคิดใช่ไหมคือจบละครปุ๊บก็เป็นตัวเองปกติเลย
ใช่ค่ะเวลาแบบว่าอย่างอย่างเข้าฉากเราก็เล่นเป็นตัวละครหนูจ๋าแต่ว่าพอ
รีแลกซ์ได้เลย
cut ปุ๊บหนูก็อ้าเฮฮาร่าเริงปาร์ตี้เป็นปกติ แต่ว่าถ้าสมมติเป็น part ที่เราเล่นดราม่ามันก็จะมีความแบบหนักหน่วงนิดนึง มันก็จะแบบเออพอพอคัดเสร็จหนูก็จะอ่าโอเคแล้วก็แบบไปเช็ดน้ำมูกไปซับหน้าเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่กับตัวเองแบบแค่แค่แบบสักแป๊บนึงเหมือนให้เราหายเหนื่อยนิดนึงไม่งั้นแบบถ้าสมมติคัดปุ๊บแล้วเราเข้าไปคุยกับคนอื่นด้วยความเหนื่อยมันเหมือนแบบเราเอาความเหนื่อยไปใส่เขาแล้วกลัวเขาจะแบบเหมือนหมด energy ไปกับเราเราก็เลยจะแบบเออขออยู่กับตัวเองแค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเรา boost ใหม่แล้วเราก็ไปคุยกับพี่ๆในกองปกติ
อืม
ใช่
แล้วเวลา relax อ่าในชีวิตประจำวันของเรานี่เรา relax relax ยังไงบ้าง
ในชีวิตประจำวันไปเลยใช่ไหมคะจริงปิ่นเอาตรงๆเลยไหมปิ่นไม่ได้ทำอะไรมากหรอก <laughs> ก็ไปเรียนไปกินข้าวกับเพื่อนไปกินขนมอันนี้มันก็คือแบบการ relax ชีวิตตัวเองแล้วอะได้กินของหวานได้นอนได้แบบเออไถโทรศัพท์เล่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแค่แบบแค่ไม่ต้องทำอะไรที่มันคิดเยอะก็ถือว่าแบบ relax แล้ว
อืมอยากเล่นฉากเออบทอื่นๆที่เปลี่ยนตัวเองบ้างไหม
จริงๆก็อยากลองเล่นแบบว่าทุกบทบาทเลยที่หนูเล่นมาก็คือแบบมีความเป็นตัวเองสูงแล้วก็มีความร้ายๆจริงๆก็แบบอยากลอง character ใหม่ๆเหมือนกันแต่ว่าถามว่าถ้าได้รับบทบาทอะไรหนูก็แบบเออเราเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะเขาแบบให้โอกาสเราได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ดีค่ะแต่ว่าสนุกนะคะเล่นแบบหลายๆสนุกดี
อืมถูกถูกทำได้ได้ง่ายกว่าดราม่าเนาะอารมณ์คือง่ายกว่ากัน
<laughs> ร้ายกับดราม่าเหรอคะ
อ่าดราม่า เราได้ปลดปล่อย
หนูคิดว่าอันที่เราเล่นเราได้ปลดปล่อยคือร้ายแต่ถ้าแบบว่าอันไหนง่ายกว่ากันคือรู้สึกว่าดราม่าง่ายกว่าดราม่าคือมันคือการแบบว่าร้องไห้ออกมาแต่มันแค่เราร้องไห้กับอะไรบทคือทำไมเราถึงต้องร้องไห้มันไม่ใช่แค่แบบร้องไห้น้ำตาไหลเฉยๆมันอาจจะร้องไห้แบบอารมณ์เศร้าแบบเศร้ามากหรือแบบมีอะไรอยู่ภายในใจทำให้เราร้องไห้ออกมาหรือ ไม่มีใครฟังเราเลยเราถึงร้องไห้ แต่ถ้าร้ายอ่ะมันหนูว่ายากกว่าคือมันเป็นอารมณ์แบบมันคนละขั้นกับดราม่าเลยดราม่ามันแค่แบบอย่างที่หนูบอกคือมันจะมีบทจดมาแล้วว่าเออฉันร้องไห้เพราะอะไรเพราะคุณแม่ทำฉันคุณพ่ออย่างงู้นอย่างนี้แต่ร้ายมันแบบมันมีเลเวลตั้งแต่แบบว่าหนึ่งถึงร้อยเลยอ่ะมันมันต้องแบบพุ่งพุ่งพุ่งใส่เหมือนเหมือนหนูยิ้มอะค่ะก็คือแบบมันร้ายเท่านี้ไม่ได้นะมันจะแบบมันมันมันไม่ดูร้ายมันต้องระดับห้าระดับหกขึ้นไปเลยมันถึงจะแบบ เออเนี่ยหนูยิ้มมันร้ายมากเลยนะทำไมถึงทำแบบนั้นแบบนี้หนูเลยคิดว่าถ้าความยากคือเล่นร้ายแต่ถ้าความหนักเอ้ยหนูว่าความอะไรนะหนูพูดอะไรนะหนูงงตัวเองไปแล้วเนี่ย
คือเล่น
ใช่ความยากคือร้ายความง่ายคือดราม่า
เป็นคนปล่อยน้ำตาง่าย
ก็ในบางครั้งค่ะบางครั้งก็มีแบบว่าอยู่ก็แบบเหมือนเครียดจนทำให้ร้องไห้ไม่ออกก็มี
อืม
แล้วแล้วถ้าบท comedy อะชอบไหม
อุ้ยหนูอยากเล่นมากแบบพวกแบบแนวแบบ comedy แนวตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่กลัวแบบกลัวตัวเองแบบกั้นมือขำไม่ได้อะขนาดอย่างเรื่องร้ายเดียงสาใช่ไหมคะเล่นกับอาไทยเขาจะเป็นแนวแบบตลกธรรมชาติเนาะแบบเขา improvise เก่งมากแล้วหนูจะแบบเวลาเล่นกับเขาทีไรแล้วหนูจะแบบ คือหนูจะต้อง ต้องต้องเขาเรียกว่าไงอะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาหยุดสักทีอะ
อืม
คือไม่งั้นพอเขาไปแบบเขาพูดเขาพูดพูดของของเขาแล้วมันจะทำให้หนูแบบหนูหลุดแล้วอะหนูจะต้องเรียกสติตัวเองโดยการตีเขาแบบตุ่มพอได้แล้วตุ่มตุ่มพอได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนที่แบบ คือเขาลื่นไหลมากเลยนะหนูเข้ากับเขาหรือพี่บิวหรือพี่ดีมอย่างเงี้ยทุกคนแบบพออาไทยปล่อยมุกมาปุ๊บทุกคนจะแบบมองหน้ากันแล้วทุกคนก็จะแบบมองมองนู่นมองนี่ทุกคนจะแบบใช่ทุกคนคือกลัวหลุดหมดอยู่กับอาไทยคืออาไทยแบบสังหารหมู่นะคะ <laughs> จริงๆอย่างซีนที่ฉายไปแล้วที่ออนไปแล้วก็คือซีนที่เขาเหมือนบาดเจ็บอะที่เขาเดินแบบกระเพกเข้าไป แล้วอยู่ๆเขาก็ฉีกขาทุกคนรู้ไหมอันนั้นคือ <laughs> ไม่มีในบทนะคะอันนั้นคือเขาแบบฟึบขึ้นออกมาเองแล้วหนูแบบอย่างนี้เลย หนูหันไปมองพี่บิวอย่างเงี้ยหนูก็แบบ เฮ้ย แล้วก็พยายามไม่มองตอนที่เขาเดินไปหนูก็แบบ เฮ้ยสงสารตุ่มจังเลยแบบอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆคือแบบไม่ไหวแล้วอะคืออยากให้จบซีนนั้นเร็วๆแล้วอะคือ เขาฉีกขาต่อหน้า <laughs> แล้วแบบคือเสียงพี่ๆทีมงานที่แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบหนูแบบ แล้วพี่บิวก็แบบมองมองมองหน้ามองหน้าหนูแบบนิดนึงแล้วก็หันหนีนิดนึงเพราะว่ากล้องอยู่ฝั่งนี้เนาะเออหนูก็แบบ <laughs> คือไม่ไหวอะอาไทยแบบเขาสังหารหมู่จริง
แล้วพอคัดปุ๊บขำกากเลยไหม
ขำกลางทุกคนเสียงดังมาก คือแบบโอ้โหเป็นคนที่แบบสุดยอดจริงๆ
ไม่อยากเล่นบูบ้างเหรอพวกพี่ๆนางเอกหลายคนก็จากที่ไม่เคยเล่นก็ได้ลองบ้างแล้วนะ
เราเราเหนื่อยไหมอะ
เออนะส่วนใหญ่พี่ๆนางเอกช่องเจ็ดส่วนใหญ่เขาจะต้องได้นิดนึงอ่ะไม่เยอะอ่ะมีบ้าง
ไม่อย่างหนูเล่นป้อมปังบานไงมันก็ยังมีแบบอะไรที่ใช้ดาบนิดนึงเนาะนั่นหนูก็คิดว่าขนาดหนูเล่นไม่กี่ซีนนะหนูแบบก็เหนื่อยนะ
ใช้ดาบใช่ไหม
<laughs> ก็เหนื่อยนะมันมีแบบ
โอเคเป็นคิวบูเล็ก
ใช่มีเตะต่อยขนาดเล็กๆนะก็เหนื่อยนะ อืมก็เหนื่อยนะ
แสดงว่าไปกับพี่บิวไม่ได้แล้วล่ะ
หรือว่าอาจจะได้เป็นละครบูแต่เราเป็นคุณหนูไง อาจจะแค่ตบหน้าอะไรอย่างนี้ใช้ไม้ฟาดอะอย่างนั้นได้
แค่ยิงปืนแค่ยิงปืนก็ได้
โอ้ยิงปืนหนูกลัวเสียงปืนมากตอนนั้นถ่ายธิดาวานอนจำได้เอ่อป้าตุ่มเป็นผู้กำกับใช่ไหมคะ ป้าตุ่มบอกให้ถือปืนแล้วยิงอ่ะกว่าหนูจะยิงได้เขานับห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบหนูยังไม่ยิงเลยหนูกลัว
ต้องเปลี่ยนเป็นธนูแล้วแหละถ้าอย่างงั้น
หนูกลัวมาก
เอฟเฟกต์
ใช่
เออเป็นธนูได้ไหมเป็นธนูไหว
ตอนถ่ายป้อมปังบันก็จะมีซีระเบิดอันนั้นก็แบบอุดหูแบบอุดหูจริงๆเราร้องไห้จริงเพราะว่ากลัว ขนาดมันไม่ได้อยู่ระยะแบบใกล้นะคะก็คือเว้นเว้นระยะออกไปหน่อยแต่ว่าก็รู้สึกแบบว่าเสียงมันต้องดังอ่ะมันต้องแบบสะเทือนแน่เลยแล้วก็แบบเออร้องไห้ออกมาเองโดยปริยาย
เตะต่อยไหวไหมเตะต่อย
นั่นแหละเหนื่อย
เตะต่อย
แต่
นกเหนื่อย
แต่ต่อยไม่เขาตบได้ไงเขาตบได้
เออตบตบแล้วเอาแบบเอาไม้ฟาดหรือแบบอาทีบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ได้แต่
ท่าทางได้แต่เอฟเฟกต์ไม่ไม่สู้
เอเอฟเฟกต์ไม่สู้เอฟเฟกต์กลัวนิดนึงค่ะ เอฟเฟกต์กลัวค่ะ
เอา comedy ก่อนเอา comedy
เออเอา comedy หนูอยากลองอ่ะหนูหนูอยากรู้ว่าแบบเอ้ยตัวเองมันจะแบบปล่อยปล่อยฮาหรืออะไรอย่างงี้ไหมหรือไปขำก่อนมุกเขาจะเริ่มอย่างเงี้ยเออ อยากลองมาก แล้วก็แล้วก็อีกแนวหนึ่งอยากเล่นแบบแนวแนวแบบวิ่งหนีผีหนังผี
ก็ตลก ตลก
คือวิ่งหนีกับระเบิด
ระเบิด
วิ่งหนีกับ
ระเบิด
วิ่งหนีลูกกระสุนวิ่งหนีกับระเบิด
วิ่งหนีผีแต่มันมีระเบิดด้วย
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องมีก็ได้ระเบิดไม่ต้องมีดีกว่า
อืม เออ
ช่วงนี้วันว่างทำอะไรอ่ะ
เออวันว่างๆอืม
เรียนค่ะ ช่วงว่างก็เรียนค่ะใกล้จะจบแล้วเรียนค่ะตอนนี้แต่ว่าก็ยัง ปีสามกำลังจะเทอมสองแล้วค่ะอีกแค่สามเทอมเท่านั้น
อืม
อีกอึดใจเดียวแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบว่าเครียดกับการเรียนขนาดนั้นนะทุกคนก็ยังมีวันที่แบบเออไปคาเฟ่คาเฟ่ไปกินข้าวกินขนมอะไรอย่างงี้บ้างไปแบบไปเที่ยวปล่อยความเครียดให้แบบไหลตามลมไป
ส่วนมากไปเที่ยวสไตล์ยังไง
ก็ไปแบบว่า <coughs> ก็ไปไปเดินสยามบ้างไปเดินเล่นไปหาอะไรกินหรือไปช้อปปิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ ไปแบบคาเฟ่ก็เน้นแบบเน้นไปกินเน้นถ่ายรูปเล่นทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้
ไม่เน้นกางเต็นท์กับเขาใช่ไหม
กางเต็นท์
กางเต็นท์
แบบไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ๊ยไม่เอาค่ะเหนื่อยหนัก
เป็นสายชิลเป็นสายชิล
เป็นสายแบบขอไปทะเลดีกว่าเออชิลๆถ้าถ้าถ้าต้องไปต้องไปแคมป์ถ้าเขามีเต็นท์ให้อยู่แล้วโอเคแต่ถ้าต้องไปกางเองไม่ดีกว่า
ก็ก็มีเต็นท์ให้เช่ามีเต็นท์ให้เช่า
แต่เราต้องกางเองไง
ไม่ไม่ไม่ก็กางให้เรียบร้อยมีเยอะแยะเลย
อ๋อไม่ไปดีกว่ายุงเยอะ
ไปเที่ยวแล้วมีแฟนๆจำได้บ้างไหมเราไปเที่ยวไปนั่งชิลครับ
มีโอ้ยหนูเพิ่งไปงานของไทยซูเปอร์โมเดลมา
อ่า
แล้วก็ได้มีโอกาสไปช้อปปิ้งที่เออร้านหนึ่งนิดๆหน่อยๆเขาก็แบบ ใช่คนที่เล่นเรื่องรอยรักรอยบาปไหมคะที่เป็นหนูยิ้มแล้วหนูก็แบบคือเวลาคนทักเนาะเราก็จะเขินบอกว่าใช่ค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะก็จะก็จะเขินไม่ได้แบบใช่ค่ะหนูเอง ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะหนูเองอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบอุ้ยตัวจริงสวยมากเลยค่ะหนูก็จะแบบขอบคุณค่ะ
แต่ใจฟูเนาะมีคนจำละคร
ใช่มีคนจำได้ใช่แล้วแบบเขาไม่ได้เรียกเป็นปิ่นแต่เขาแบบอุ้ยคนที่เล่นเป็นหนูยิ้ม
แสดงว่าเขาดู
แสดงว่าแบบเขาดูจริงหรือแบบตอนไปทานไอติมก็มีคนแบบพี่ใช่คนที่เล่นเป็นหนูยิ้มไหมคะอะไรอย่างนี้ก็มีคนมีคนทักมีคนจำได้ค่ะ
อ่า เราไปเปลี่ยนลุคเหรอทำไมเขาจำไม่ค่อยได้เวลาไปเที่ยว
ก็ คือในในละครมันก็จะแต่งแนวพีเรียดเนาะมันก็จะเป็นชุดแบบก็ไม่ไม่ใช่ชุดแบบยุคปกติของเราการแต่งหน้าทำผมด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหนูเป็นแบบไปเดินไปเดินเที่ยวของหนูปกติหนูก็แต่งแบบเออก็แต่งสไตล์อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักของเราแบบแนวแนวไป คนก็คนก็น่าจะแบบจำได้เขาบอกว่าอ๋อเขาเขาบางคนอะจำหน้าไม่ค่อยได้นะคุ้นๆแต่ว่าจำเสียงได้
อ๋อ
เขาเขาทักว่าแบบใช่คนที่เล่นเป็นหนูยิ้มไหมคะ
เคย
หนูก็แบบอ๋อใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าอ๋อเขาบอกว่า คุ้นคุ้นหน้าแต่ว่าจำเสียงได้เอออืมเก่งอ่ะ
เออ ใจฟูเนาะ
ใช่เขาเขาสุดๆค่ะ
เออ
หนูก็เลยต้อง acting เป็นหนูยิ้มเลยใช่ไหมคะตอนนั้น
เป็นเป็นหนูปิ่นค่ะเดี๋ยวเป็นหนูยิ้มแล้วเขาตกใจ
ตกใจเออเอาเป็นหนูปิ่นตอนนี้เป็นหนูปิ่นนะคะอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ บางคนเรียกชื่อเต็มนะแบบหนูหนูเดินผ่านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบอุ้ยปิ่นชรินพรหรือเปล่าปิ่นชรินพรหรือเปล่าคือหนูได้ยินนะแต่แบบหนูก็ไม่เหมือนเหมือนเดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แต่ก็เหมือนเอ๊ะเขาพูดชื่อเราหรือเปล่านะปิ่นชรินพรอืมเรานี่
อ่า แต่จริงๆเข้ามาหาได้นะคะเข้ามาทักได้นะคะ
ใช่ค่ะจริงๆเข้ามาทักได้นะคะหนูหนูไม่กัดนะคะทุกคนแล้วหนูก็ไม่ได้ร้ายแบบนั้นนะคะทุกคนจริงๆหนูเป็นคน friendly มากเข้ามาทักได้ค่ะเข้ามาขอถ่ายรูปเข้ามาทักทายกันคุยกันได้หมดเลยค่ะ
เข้ามา เข้ามาจีบได้ไหมว้าวเข้ามาจีบได้ เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนค่ะ
เอาไว้ก่อนตอนนี้ก็คือเรียนทำงานก่อน
ใช่ตอนนี้เรียนทำงานค่ะ
โสดไหมลูกโสด
ฮะ
โสดไหมโสดไหม
มีใครคุยหรือยังมีใครคุยหรือยังเออ
ก็มีนิดๆหน่อยๆใช่ก็มีเหมือนเป็นแบบว่ากำลังใจในแต่ละวัน
มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อน
อืม
อืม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 เราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเรายังแบบไม่ไม่อะไรมาก
ใช้ก็โฟกัสเรื่องเรียนกับเรื่องงานเนี่ยแหละค่ะเราก็ต้องแบบว่าหางานหาเงินมาจ่ายค่าเรียนเนี่ยแหละค่ะ <laughs> แต่ว่าอันนั้นอันนั้นก็ถือว่าเออเป็นถือว่าเป็นกำลังใจในชีวิตเราได้อะไรแบบนี้เหมือนคนนึงคอย
โอเคเปลี่ยน
support อีกคนนอกจากพ่อแม่อะไรแบบเนี้ย
อืมถ้าเป็นถ้าเป็นสเปคของเราล่ะคะมีวางไว้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ชอบคนที่สูงกว่านั่นแหละค่ะก็ชอบหนุ่มตี๋นั่นแหละอืมก็ชอบคนตี๋ๆค่ะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนตรงหน้าค่ะ
คน เอาว่าในอนาคตวันหนึ่งคนที่เราจะแบบเฮ้ยเปิดตัวได้ต้องสเปคแบบไหนดีกว่าเอาคุยกัน เอาที่แบบ
<laughs> อืม
ถ้าในอนาคต ไม่ใช่คนนี้
ผมม่วงๆอ่ะ
ว้ ในเอาในในอนาคตถ้าแบบเฮ้ยเราโตในระดับหนึ่งแล้วคนที่คิดว่าจะแบบชนะใจเราได้ต้องเป็นคนแบบไหน
จริงๆหนูว่าถามว่าสเปคหนูก็ชอบแบบหนูก็ชอบคนตี๋ๆแหละแล้วก็คนสูงกว่าตัวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูที่นิสัยว่ามันแบบเข้ากันได้ไหมเออถ้ามันเข้ากันได้อยู่ด้วยกันแล้วแบบมันมีความสุขมันอบอุ่นมันก็แบบเออฉันก็อยู่ได้แบบด้วยกันได้ตลอดแต่ถ้าถามเรื่องเปิดตัวหนูรู้สึกว่ามันก็มีความเป็นส่วนตัวนิดนึงคือมันไม่ได้เป็นความส่วนตัวของเราหรอกเราด้วยความที่เราเป็นดาราเราเล่นโซเชียลเราเป็นแบบเออ influ เราก็เล่นโซเชียลของเราอยู่แล้วแต่ว่าใดๆเราก็ต้องแบบถามเขาด้วยว่าเขาอยากออกกล้องเราไหมหรืออยากแบบอะไรแบบมีตัวตนขนาดนั้นไหมในแบบในไอจีเราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราแบบมีเขาแต่เราไม่เคยแบบว่าทำให้เขารู้ถึงการมีอยู่ของเขาเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าบอกว่าเรามองคนนอกวงการไว้